สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังนะครับ วันนี้ก็ตรงกับบ่ายของวันอังคารที่ 22 มีนาคมปีพุทธศักราช 2565 นะครับเราเจอกันบ่ายๆแบบนี้ พร้อมๆกับเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาฝากกันเช่นเดิมนะครับ วันนี้มี 2 ช่วงเวลาครับช่วงแรกของรายการก็จะเป็นช่วงเล่าข่าวนะครับเดี๋ยวไปดูเรื่องราวของ ไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอน BA.2.2 นะครับ มีการระบาดในฮ่องกงแล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นด้วยนะครับของเรานี่จะเป็นอย่างไรพูดคุยกับนายแพทย์ บัลลังก์อุปพงษ์รองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขในช่วงเล่าข่าวนะครับส่วนอีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นช่วงเล่าเรียงครับวันนี้ เรื่องของจีนนะครับเตรียมเพิ่ม มาตรการในการ ควบคุมวงการไอทีแล้วก็เกมนะครับโดยกำหนดโหมดพิเศษสำหรับเยาวชนโดยเฉพาะนะครับพูดคุยกับ รองศาสตราจารย์นายแพทย์อดิศักดิ์ผลิตผลการพิมพ์ผู้อำนวยการสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวมหาวิทยาลัยมหิดลในช่วงเล่าเลียงนะครับ นายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินครับเปิดเผยว่าธนาคารได้เตรียมเปิดโครงการสินเชื่อห่วงใย เพื่อสู้ภัยโควิดสำหรับผู้ที่มีอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับจะต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทย สามารถยื่นขอสินเชื่อได้รายละไม่เกิน 10,000 บาทนะครับโดยอัตราดอกเบี้ยนั้นจะเป็นอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่ ร้อยละ 0.35 ต่อเดือนพร้อมกับเงื่อนไขพิเศษนะครับคือไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันและไม่ต้องมีหลักทรัพย์ในการค้ำประกันแต่อย่างใดนะครับรวมถึงการผ่อนชำระสามารถ ผ่อนชำระโดยไม่มีเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นเวลานาน 6 เดือนนะครับและก็กำหนด ระยะเวลาในการชำระคืนไม่เกิน 2 ปีด้วยกันนะครับโดยจะเปิดให้ยื่นขอสินเชื่อตั้งแต่วันที่ 23 มีนาคม 2565 นี้เป็นต้นไปนะครับผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo เท่านั้นซึ่ง ขั้นตอนในการดำเนินการก็จะประกอบไปด้วยขั้นตอนที่1นะครับคือการลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์โดยระบบจะกำหนดวันที่นัดหมายให้ลูกค้า ล็อกอินเข้าแอปพลิเคชันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อกดยื่นขอสินเชื่อ หลังจากนั้นครับในขั้นตอนที่2นะครับก็จะต้องกดยื่นขอสินเชื่อผ่านแอปพลิเคชันตามกำหนดวันที่นัดหมายเอาไว้และธนาคารก็จะแจ้ง ผลการพิจารณาให้ทราบในวันถัดไปนะครับผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo แล้วก็ SMS ซึ่งผู้ที่ได้รับการอนุมัติสินเชื่อดังกล่าวจะต้องทำสัญญาการขอสินทำสัญญาสินเชื่อผ่านทางแอปพลิเคชัน หรือ Digital Contract นะครับแล้วก็รับเงินเข้าบัญชีได้โดยสะดวกรวดเร็วต่อไปนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับที่ GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 หรือว่าที่ Facebook นะครับ GSB Society ก็ได้เช่นกันนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังครับเราจะมอบ กระปุกออมสินจากธนาคารออมสินจำนวน2รางวัลนะครับเป็นกระปุกออมสินรถออมสินเพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วก็ส่ง SMS มาที่หมายเลข 4221075 นะครับ 4221075 หรือว่าทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละ1ท่านเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอเชิญชวนออมเงินกับสลากออมสินพิเศษ2ปีโดยจะเปิดรับฝากหน่วยละ100บาทนะครับเมื่อฝากครบกำหนด2ปีแล้วจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 0.05 ต่อปีหรือ10สตางค์ต่อหน่วยนะครับหรือ10สตางค์ต่อหน่วยหรือหน่วยละ10สตางค์นะครับนี่เป็นข้อมูล ทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับขอเชิญชวนออมเงินกับสลากออมสินพิเศษ2ปีนะครับซึ่งขณะนี้เปิดรับฝากแล้วโดยเปิดรับฝากหน่วยละ100บาทนะครับเมื่อฝากครบกำหนด2ปีจะได้รับดอกเบี้ยร้อยละ 0.05 ต่อปีนะครับหรือหน่วยละ10สตางค์นั่นเองนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับเราถามท่านผู้ฟังว่า สลากออมสินพิเศษ2ปี ซึ่งธนาคารออมสินเปิดรับฝากในราคาหน่วยละ100บาทนะครับ คำถามคือเมื่อฝากครบ2ปีแล้วเนี่ยจะได้รับดอกเบี้ยเมื่อคิดเป็น สตางค์แล้วนะครับจะได้รับดอกเบี้ยจำนวนเท่าไหร่ต่อ1หน่วยนะครับจำนวนเท่าไหร่ต่อ1หน่วย ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่ 21 มีนาคมเป็นผู้โชคดีจากกรุงเทพมหานครนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณสุชาดาม่วงไพบูลย์ด้วยนะครับเอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเล่าข่าวครับเรื่องราวของ โควิดสายพันธุ์โอมิครอน BA.2.2 นะครับซึ่งกำลังมีการระบาดอยู่ในฮ่องกงแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวของเราเป็นอย่างไรบ้างพูดคุยกับนายแพทย์บัลลังก์อุปพงศ์นะครับรองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ กระทรวงสาธารณสุขครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับ ครับเห็นข่าวแล้วผมควรจะตกใจไหมฮะคุณหมอฮะ
<laughs> ก็น่าตกใจนิดนึงครับแต่ว่าไม่น่าเป็นห่วงมากนักนะครับเพราะว่า
เดี๋ยวก่อนนะคุณหมอของผม3เข็มแล้วนะ
น่าจะต้องมีต่อเข็มดีแหละครับท่าน
ไม่เป็นไรฮะรออยู่พร้อมเสมอ
คืออย่างนี้ครับผมเรียนที่ฮ่องกงนิดนึงนะครับ
ยังไงฮะยังไงฮะคุณหมอฮะ ครับ
เป็นส่วนที่เรากำลังติดตามอยู่นะครับผมไม่แน่ใจว่ามีปัจจัยอะไรที่ทำให้ฮ่องกงมี2ประเด็นนะครับหนึ่งคือการติดเชื้อเนี่ย
ครับ ครับ
เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว
ครับ
ในรอบประมาณ 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมา
ติดเร็วนะฮะครับ
นะครับ ก็คือแพร่กระจายอย่างรวดเร็วมาก
ติดเพิ่มเร็ว ครับ
ใช่ครับโดยเฉลี่ยนะฮะณปัจจุบันเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณวันละ 6,000 ถึง 70,000 คน
ครับ
ทั้งที่ประชากรของฮ่องกงมีเพียง 7.6 ล้านคนเท่านั้นเอง
ครับ
นะฮะประเด็นที่2ก็คืออัตราการเสียชีวิต นะครับอัตราการเสียชีวิตเนี่ยเพิ่มขึ้นวันละประมาณ 150 ถึง 200 คน
ครับ
นะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่เราสงสัยเพราะว่าหนึ่งก็คือเราทราบว่ามันมีการ พบสายพันธุ์ที่เป็น BA.2.2 แต่ว่าผมเรียนอย่างนี้นะครับ BA.2.2 เนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่นักวิทยาศาสตร์ ทั้งโลกเรียกกันอย่างนั้นแต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับ
อืม
WHO เองก็ยังไม่ได้กำหนดให้เป็น BA.2.2
อ๋อ ครับครับครับ
นะครับและที่สำคัญที่สุดเนี่ยความแตกต่างของ BA.2.2 ก็คือมันมีการเปลี่ยนแปลง
ครับ
บริเวณไหนก็คือสไปค์ของตัวไวรัสเนี่ยนะครับ
หนามมาเลยครับคุณหมอ
ที่ตำแหน่ง 1221
ฮะ
นะฮะเปลี่ยนจากตัวไอโซลูซีนไปเป็นทรีโอนีน
อืม
นะครับซึ่งมันมีการเปลี่ยนแปลงแค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้นเอง
ครับ
ซึ่งตำแหน่งนี้มันอยู่นอกเหนือตำแหน่งที่มีผลต่อเรื่องของแอนติบอดี
ครับ
เพราะฉะนั้นเราคาดว่าการหนีวัคซีนหรือวัคซีน Escape เนี่ยน่าจะไม่แตกต่างไปจาก BA2 หรือ BA1 หรือโอมิครอน
อืม
นั่นก็คือยังอยู่ในระนาบเดียวกัน
ฮะ
ทีนี้พอเราเห็นฮ่องกงเป็นอย่างนี้เราก็ไปดูประเทศอื่นที่มีเนี่ยนะครับ
ครับ
ถามว่ามีประเทศอื่นไหมที่มี BA2.2
ครับ
ถึงแม้ WHO ยังไม่เรียกอย่างนั้นนะแต่นักวิทยาศาสตร์เขาเรียกกันเราก็เรียกไปอย่างนั้นละกันนะครับไอ้
ครับ
BA.2.2 เนี่ยพบ ในระยะ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยฮ่องกงเนี่ยมีการอัปโหลดข้อมูลของการทำ whole genome sequencing ไปทั้งหมด 408 รายของเว็บไซต์พิเศษเนี่ยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยมี UK หรืออังกฤษเนี่ยนะฮะ United Kingdom เนี่ย
ฮะ UK
อัปโหลดเข้าไป
ครับ
390 นะครับมี US อัปโหลดเข้าไป 13 สิงคโปร์อัปโหลดเข้าไป 12นะฮะแล้วก็มีออสเตรเลียอัปโหลดเข้าไป
อืม
19 แต่ถามว่าประเทศอื่นๆเนี่ยมัน เพิ่มจำนวนผู้ติดเชื้ออย่างรวดเร็วขนาดนี้ไหมหรือมีเสียชีวิตเหมือนฮ่องกงไหมตอบว่าไม่มีครับ
ฮะ ไม่มีอ่ะอืม
ครับก็คือเป็นเฉพาะฮ่องกงที่เดียวที่มีการกระจายอย่างรวดเร็วและเสียชีวิตเยอะ
ครับ
เราก็พยายามหาสาเหตุของฮ่องกงเนี่ยนะฮะไม่แน่ใจว่าเป็นปัญหาของผู้สูงอายุ ที่เยอะเกินหรือไม่คือมีผู้สูงอายุเยอะนะครับหรือลักษณะการเป็นอยู่ของเขาเนี่ยเป็นลักษณะที่ว่าอยู่รวมกันเป็นกลุ่มๆหรือเป็นครอบครัวใหญ่ๆ
ครับ
หรือเปล่า หรือการเข้าถึงโรงพยาบาลอาจจะไม่เหมือนเรานะ
อ๋อ
ก็คือเขาอาจจะเข้าถึงโรงพยาบาลยากกว่าเราก็ได้
ฮะฮะ อืม
อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่เราคาดว่ามีผลกระทบทำให้ติดเชื้อเยอะ
ครับ
และก็เสียชีวิตเยอะแต่ขณะที่ประเทศอื่นที่กล่าวมาแล้วไม่ว่าจะเป็น UK US ออสเตรเลียสิงคโปร์เองก็ไม่ได้มีอะไรที่ผิดแปลกจากบ้านเรานะครับ
อืม ครับ ครับเพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่ากลายพันธุ์มันก็ไม่เชิงใช่ไหมฮะคุณหมอ
ถูกต้องครับเพราะ WHO เองก็ยังไม่กำหนดให้เป็นสายพันธุ์ใหม่
อืมครับแต่ซึ่งแสดงว่าถ้าเกิดเป็นสายพันธุ์เดิมๆอยู่ยังเป็นโอมิครอนอยู่แต่ว่าอาจจะมีเขาเรียกอะไรอ่ะ นามสกุลต่อท้ายเปลี่ยนแค่ตัวพยัญชนะเล็กน้อยอะไรเงี้ยนะประมาณนี้ผมเดานะเป็นสอนคุณหมอเป็นแบบภาษาชาวบ้านเนี่ย
ถูกต้อง ใช่ ถูกต้องครับ
เปลี่ยนแค่ตัวพยัญชนะเล็กน้อยแต่ว่ายังอ่านออกเสียงเหมือนเดิมเนี่ยก็มันก็ไม่น่ากลัวอะไรเลยฮะมันก็เหมือนโอมิครอนปกตินะครับคุณหมอ
เท่าที่เราตามมาจนถึงวันนี้คาดว่าไม่แตกต่างกับโอมิครอนครับผม
ไม่แตกต่างกันอ๋อครับ
ใช่ครับ
ติดง่ายนะครับแต่ว่าไม่รุนแรงถ้าเกิดว่าได้รับวัคซีนแล้วก็จะไม่มีไม่ใช่ไม่มีโอกาสที่จะเสียชีวิตมันก็ยากขึ้นเยอะเลยว่างั้นเถอะ
ถูกต้อง คือต้องย้ำเรื่องวัคซีนนี้ครับต้องเป็น booster หมายความว่าเดิมฉีดมา2 เข็ม 3 เข็มเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าห่างมาระยะเกิน 3-4 เดือนเนี่ยมันต้อง booster ครับ
ต้อง booster สามก็คือเข็มสามถูกไหมฮะ
ใช่ครับคือถ้า 3แล้วก็ต้องมา 4ถ้า2แล้วก็ต้องมา3
อืม ครับ อ่า
ครับคือต้อง booster ครับต้องมีการกระตุ้นครับ
ครับ เอาเป็นว่าหลักปฏิบัติที่ประเทศไทยเราทำอยู่นี้ก็ดีแล้วนะฟังคุณหมอพูดแล้วเนี่ยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับและปัจจุบันเนี่ยกระทรวงเราปักธงชัดเจนเลยว่า
ครับ
ก่อนถึงสงกรานต์เนี่ยนะครับประมาณ1 เดือนเนี่ยนะฮะให้พยายามโฟกัสการฉีดวัคซีนของทุกจังหวัดเนี่ยนะครับไปในกลุ่มผู้สูงอายุ
ครับ ครับ
เร่งรัดเลยเพราะว่าถ้ามีการกลับบ้านไปเยี่ยมผู้สูงอายุหรือเยี่ยมครอบครัวที่ต่างจังหวัด
สงกรานต์นะฮะอืม
อันนี้น่ากลัวเราก็พยายามที่จะให้มีการรุกออกไปฉีดผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงที่อยู่ที่บ้าน
อ๋อครับ ครับ
หรือคนที่สูงอายุที่ออกมาไม่ได้เนี่ยนะให้ทีมสาธารณสุขเคลื่อนที่เข้าไป
อืม
นั่นเป็นนโยบายหลักช่วงนี้ครับผม
ครับทีนี้ชาวบ้านเขายังบางส่วนเนี่ยยังที่ไม่ยินยอมเนี่ยยังมีอยู่ไหมฮะไม่อยากจะฉีดมียังมีอยู่ไหมคุณหมอถามจริง
เท่าที่เราวิเคราะห์เนี่ยนะครับก็จะมีกลุ่มผมไม่แน่ใจว่าจะใช้คำแอนตี้วัคซีนหรือเปล่า
ครับ ไม่เป็นไรฮะเอาอาจจะมีเหตุผลอย่างอื่นก็ได้ฮะคุณหมอฮะ
จะมีอยู่ส่วนหนึ่งครับประมาณ 3-5% ที่ยังไงก็ไม่ฉีด
ยังไงก็ไม่ฉีดอืม
นะ ซึ่งส่วนนี้เราพยายามทำความเข้าใจอยู่ซึ่งคาดว่าจะมีส่วนหนึ่งที่เปลี่ยนใจ
ครับ
นะครับตัวเลขที่เราพิสูจแล้วทั่วโลกเนี่ยนะฮะว่าทำ booster เนี่ยยังไงก็ไม่เสียชีวิต
ฮะ
นะฮะอันนี้เราก็พยายามจูงใจอันที่สองนี่นะฮะก็คือสิ่งที่พูดกันเยอะมากเลยคือวัคซีนประเภท mRNA
ครับ
เช่นไฟเซอร์เช่นโมเดอร์นาเนี่ยนะฮะทุกคนกลัว
ครับ
ในเรื่องของผลระยะยาว ซึ่งโอเคละมันไม่มีใครพิสูจน์ได้นะตอนนี้ว่าผลระยะยาวมันจะเป็นยังไง5 ปี
อ๋อ ฮะ
10 ปีข้างหน้านะฮะทีนี้เราก็บอกเอาอย่างนี้แล้วกันถ้าคุณคิดว่า full dose เนี่ยคุณกังวล ทางกระทรวงเลยก็บอกว่าเอา half dose
ครับครึ่งหนึ่ง
ทั้งประเทศ half dose เลย
อืม
ใครจะฉีด half dose เราไม่ขัดข้องเลย
ก็ได้ใช่ไหมฮะคุณหมอ
ขอให้มา ใช่ครับ
อ๋อ
หรือนะฮะหรือมีความประสงค์จะฉีดเข้าใต้ผิวหนัง
ครับ
นะฮะเข้าในชั้นผิวหนังไม่ใช่ใต้ผิวหนังผมขอโทษชั้นผิวหนังที่เรา
ชั้นผิวหนังก็ได้อืม
เดินต้องนะ เราก็ไม่ขัดข้องนะคือขอให้คุณฉีดจะเอาแบบไหนเรายินยอมหมดเลย
ครับ โอ้โหทำไมใจดีอะไรขนาดนี้คุณหมอ
นะครับ แล้วเรียนเนี่ยนะครับตอนนี้วัคซีนเรามีเยอะมาก
เลือก นี่ประเทศไทยนี่แหมเลือกได้ขนาดนี้เลยนะครับต่างประเทศนี่เลือกไม่ได้เลยนะคุณหมอ
ใช่ครับ ของเรานี่มีแคมเปญก็แจกแถมเยอะแยะไปเลยครับผม
โอ้โห นั่นดิผมแหมผมอยากให้ศึกษาในต่างประเทศเนี่ยโอกาสที่จะเลือกอย่างนี้แทบไม่มีเลยนะฮะเขาไม่ยินยอมเด็ดขาดเลยเขาสั่งมาไงต้องตามนั้นแม่เสียดายจัง
เลยครับ ใช่ ใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาละโอกาสเราดีๆขนาดนี้แล้วเนี่ยตัวเลขที่เราเหลืออยู่ 3-5% มันน่าจะปรับลงไปได้อีกไหมฮะคุณหมอฮะ
คิดไม่ได้ครับโดยเฉพาะช่วงนี้พยายามจูงใจทุกวิธีเลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเรามุฟออกไปหาด้วยไม่ใช่ว่าเฉพาะอยู่ในจุดฉีดหรืออยู่ในโรงพยาบาลแล้วออกไปหาเขาเลย
น่าจะได้นะฮะอืม ครับ ครับ
นะครับไปถึงที่เลยครับ
อ๋อครับอันนี้จะรวมไปถึงผู้ที่ติดเตียงด้วยไหมครับคุณหมอครับ
ใช่ครับเราไปที่บ้านเลยครับ
เอาไปถึงบ้านเลยนะฮะอ๋อไม่ต้องออกมาอยู่บ้านเฉยๆเลยอืม
ใช่ครับขอให้มีการ เรียนนี้ครับประสานไปที่เจ้าที่สาธารณสุขเลยครับเดี๋ยวเราออกไปทำให้
ครับครับครับ ได้เลยนะฮะอันนี้ก็จะได้ช่วยกันไปส่วนใครที่ยังมีแอนตี้วัคซีนอยู่อะไรพวกนี้อยู่ก็ต้องให้ความรู้กันต่อไปนะฮะคุณหมอฮะ
ถูกต้องครับต้องพยายามกันต่อไปครับผม
ครับแต่เอาละณวันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะ ดูแล้วมันไม่น่ากลัวเท่าไหร่แต่ก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นถามคุณหมอเป็นความรู้นิดหนึ่งไอ้การที่เขาจะเปลี่ยนนามสกุลหรือว่าจะการจะกลายพันธุ์อะไรจะมีอะไรเนี่ยเอาละเข้าใจได้ว่าเป็นธรรมชาติของเขาแต่ว่ามันจะเกิดจากอะไรได้บ้างที่มากระตุ้นตรงนี้คุณหมอ
คือมันมีหลายสาเหตุ
ครับครับ
โดยทั่วไปสันนิษฐานกันนะฮะหนึ่งก็คือลักษณะของ
ครับ
ก็เรียกว่า สภาวะเศรษฐกิจหรือความเป็นอยู่ของประเทศนั้นๆ
ครับ
ผมจะเรียนอย่างนี้นะครับ อดีตเนี่ยนะครับอย่าง HIV เนี่ยก็มาจากเซาท์แอฟริกา
อ่าใช่ครับ
โอไมครอนเนี่ย ก็มาจากเซาท์แอฟริกาเช่นกัน
ครับ
ซึ่งเราก็ไม่อยากไปว่าสุขภาวะเขาอาจจะไม่ดีหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะฮะแต่ว่ามันก็มีก็คือเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดว่า
อ๋อเข้าป่า อืม เกิดการกลายพันธุ์อืม
อันที่สองก็คือการ ที่เข้าไปในกลุ่มที่ว่าภูมิอ่อนแออยู่แล้วเช่นคนที่เป็น HIV
ครับ
หรือคนที่เป็นลักษณะอายุมากๆเป็นโรคเรื้อรังซึ่งมันมีโอกาสที่จะทำให้ไวรัสเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของมัน
อืม
นะครับหรือสามติดเชื้อพร้อมกันหลายๆสายพันธุ์
ครับ
เป็นไปได้อีกเช่นครับทำให้เกิดการ
อืม
แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงของตัวไวรัสเองซึ่งมันก็มีหลายปัจจัยนะ
ครับ ครับซึ่งถ้าจะมองเขาอย่างเข้าใจไหมผมพยายามใช้คำที่น่ารักที่สุดแล้วนะคุณหมอนะฮะ <laughs> มองไวรัสอย่างเข้าใจก็เหมือนกับว่าเขาก็ต้องการที่จะมีชีวิตของเขาอยู่ต่อใช่ไหมฮะคุณหมอฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตอย่างหนึ่งที่เขาต้องการมีชีวิตแต่ว่าเขาจะมีชีวิตได้ยังไงถ้าเกิดว่าสภาพแวดล้อมของเขาเนี่ยมันไม่เอื้ออำนวยเขาก็ต้องปรับปรุงเปลี่ยนเขาก็ต้องปรับเนื้อปรับตัวไปตามสภาวะถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ก็เหมือนมนุษย์เนี่ยคุณหมอ
ในอดีตก็พิสูจน์มาหลายรอบแล้วครับตั้งแต่สมัยไข้ใหญ่2009ไข้หวัดใหญ่สเปน
ครับ ฮะฮะครับ
มันก็จะเป็น pandemic อยู่ระยะหนึ่ง
ใช่ครับ
และสุดท้ายกลับไปเป็น endemic เพราะฉะนั้นเราก็ทวนบทเรียนในอดีตตั้งแต่
อ๋อ
200-300 ปีมานะฮะจนปัจจุบันเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็รู้ละมันผ่านมา2 ปีแหละมันน่าจะ peak สุดๆแล้วล่ะ
อ่าครับ
มันไม่ควรจะเกินนี้ละเพราะฉะนั้น
โอ้แสดง แหมผม
ครับก็คือเตรียมตัวอยู่กับเขานั่นเอง
ครับผมกำลังจะจินตนาการอย่างนี้คุณหมอว่าไอ้ตัวแรกๆที่มันออกมาจากมันจะออกมาจากป่าหรือว่าออกมาจากสัตว์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยไอ้ตัวนั้นเนี่ยความร้ายกาจของมันนี่น่าจะมีอันดับแรกเลยไหมฮะพอแต่ว่าพอออกมาปุ๊บเนี่ยแล้วติดร่างกายมนุษย์ปุ๊บเนี่ยเนื่องจากเรามีภูมิคุ้มกันเราก็พยายามจะสู้กับมันเต็มที่ไปเลยเขาก็เลยค่อยๆฝ่อลงฝ่อลงแต่เขาก็ยังต้องการขยายพันธุ์ต่อเป็นไปได้ไหมฮะ
ใช่ ถูกต้องครับเขาก็จะอยู่กับเราไป จนสุดท้ายมันก็เหมือนกับไข้หวัด
ฮะ
อินฟลูเอนซ่าปัจจัยอะไรประมาณนั้นแหละครับผม
อ๋อก็เหมือนกับอะไรนะหมาพันธุ์หลังอานพิษณุโลกหรือเปล่า <laughs> หมาพันธุ์อะไรนะคุณหมอที่อยู่พิษณุโลกเนี่ย <laughs> คือตอนแรกอยู่ในป่า
บางแก้วเหรอ
บางแก้วตอนแรกอยู่ในป่าใช่ไหมฮะพอมาอยู่กับคนปุ๊บเนี่ยเลี้ยงไปเลี้ยงมานี่เชื่องสนิทเลยนะคุณหมอนะเป็นไปได้ไหมคล้ายๆกันไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ๋ออย่างนี้มันก็แสดงว่าเมื่อระยะเวลามันผ่านไปร่างกายเราเนี่ยถือว่าเป็นถ้าเรามีร่างกายที่แข็งแรงมันก็เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะครับที่ทำให้เขาเนี่ยไม่กล้าที่จะ วุ่นวายกับเรา
ไปแข็งแรงเป็นสิ่งที่ที่สุดครับผมที่จะต่อต้านโรคครับ
อืม ในฐานะที่คุณหมอก็อยู่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยนะฮะจะทำยังไงให้ร่างกายแข็งแรงครับอันนี้แก้ต้นเหตุเลยนะ
อันแรกสุดนะฮะก็คือสัหรือสี่อนั่นเองครับ
ครับ ซีอฮะครับ
อารมณ์ออกกำลังกายนะฮะมันก็ ปัจจัยหลักอยู่แล้วนะ
ครับ
ทีนี้ทำยังไงอ่ะที่เราจะมีเขาเรียกว่า นอกจากปัจจัย3อ 4อแล้วเนี่ยการดูแลตัวเอง
ครับ
นะครับเพื่อไม่ให้ติดเชื้อก็เป็นเรื่องสำคัญ
อ๋อ
นะฮะมันก็จะมีองค์ประกอบหลักๆก็คือ1นโยบายภาครัฐ
อ่าครับ
2ก็คือ social measurement การ ระดับของโซเชียลเองเนี่ยนะครับจะมีมาตรการอย่างไรการประชุมหรือว่าการทำงานการ
ครับ ครับ
work from home มันก็มีอะไรองค์ประกอบ
อืมครับ คละเคล้ากันไปนะฮะแต่เหนือสิ่งอื่นใด ถ้าสมมุติเราจะต้องอยู่กับเขาเนี่ยคุณหมอครับวันนี้วันที่ 10 10 22มีนาคมถ้าเราจะต้องอยู่กับเขาในเดือนหน้าเป็นต้นไปเนี่ยเราควรต้องปฏิบัติตัวยังไงฮะคุณหมอฮะ
คือในหลักการก็อย่างที่เรียนนะครับอันไหนที่เราสร้างภูมิคุ้มกันของเราเองได้ประมาณ
ครับ
ระมัดระวังก็เป็นเรื่องสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือวัคซีน
อ๋อ
การให้วัคซีน
ครับ
ยังไงก็ต้องควบคู่กันครับ
ครับ
นอกจากดูแลตัวเองเรื่องสังคม การกระตุ้นภูมิคุ้มกันก็เป็นสิ่งที่ต้องทำครับผม
ครับเพราะฉะนั้นจะปฏิเสธไม่ได้นะฮะยังไงก็ต้องอยู่กับเขาอยู่แล้วนะครับ
ด้วย ใช่ครับใช่ครับ
ครับได้ครับเอาละครับคุณหมอมณีจะฝากเพิ่มเติมไหมฮะเชิญฮะ
ครับก็ในภาวะปัจจุบันเนี่ยนะครับเราก็ทราบดีว่า โอไมครอนเองเนี่ยก็ใกล้แพร่กระจายไปทั่วโลกประเทศในโลกก็เริ่ม ดาวก็คือเริ่ม เข้าสู่ endemic เหมือนบ้านเราเนี่ยนะฮะแต่ละประเทศก็มีมาตรการแตกต่างกันส่วนประเทศไทยนะครับก็จะมีปัจจัยหนึ่งที่เราค่อนข้างกังวลก็คือสงกรานต์ที่รออยู่ข้างหน้า
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากท่านที่จะไปเยี่ยมพ่อแม่ปู่ย่าตายายเนี่ยขอให้ระมัดระวังถ้าท่านยังไม่ฉีดวัคซีน
ครับ อืม
นะฮะขอความกรุณาให้ท่านไปฉีดวัคซีนก่อนที่จะไปเยี่ยม
ครับ
ปู่ย่าตายายถ้ากรณีปู่ย่าตายายของท่าน
ครับ
ยังไม่ฉีดวัคซีนก็ให้ติดต่อเจ้าที่สาธารณสุขครับเดี๋ยวเราไปดูแลให้
เพื่อความปลอดภัยได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนคุณหมอแค่นี้ก่อนนะฮะขอบพระคุณมากครับคุณหมอครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับท่านครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนายแพทย์บัลลังก์อุปพงษ์นะครับรองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขคุณผู้ฟังครับผมไปดูตัวเลขนิดหนึ่งเมื่อมีการแถลงข่าวเนี่ยทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็พูดถึงเรื่องการเฝ้าระวังเรื่องนี้ เขาบอกว่าในช่วงระหว่างวันที่5ถึงวันที่11มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีการพบสายพันธุ์เดลต้า6คนเท่านั้นหรือคิดเป็นร้อยละ 0.3 นะครับส่วนที่เหลืออีก 1,961 คนเนี่ยเป็นโอมิครอนหรือว่าร้อยละ 99.7 ทีนี้ 99.7 เนี่ยนะครับเขาก็จำแนกสายพันธุ์ย่อยออกไปอีกนะครับก็จะแบ่งออกเป็น BA.1 มีอยู่ทั้งหมด610 คนหรือว่า 32% นะครับ BA.2 อยู่ที่ 1,272 คนหรือว่า 68% ซึ่งถือว่าเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์ก่อนหน้านั้นนะฮะถึงร้อยละ 52 เลยทีเดียวแล้วก็มีการกระจายไปทุกเขตสุขภาพทั่วประเทศด้วยนะครับ สายพันธุ์ย่อยของโอมิครอนก็คือ BA.2 เนี่ยยังแบ่งออกเป็นสายพันธุ์ย่อยลงไปกว่านั้นอีก คุณฟังครับ จาก BA นะฮะ BA ก็เป็นจุด 1.2 แล้วยังแบ่งอีกเป็น2 BA.2.1 BA.2.2 แล้วก็ BA.2.3 ย่อยลงไปอีกเรียกว่าเป็นการแบ่งของกลุ่มนักวิเคราะห์ข้อมูลนะครับที่เตรียมที่จะส่งเข้าไปยังฐานข้อมูลโลกหรือว่า GISAID นะครับแต่ว่ายังไม่ได้มีการกำหนดชื่อกันเพราะฉะนั้นสายพันธุ์อย่างเป็นทางการเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าชื่ออะไรแต่เรียกตามรหัสอย่างนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันเอาเป็นว่า จากการแถลงของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยหากพบว่ามีการติดเชื้อจำนวนมากนะครับจนเกินกว่าที่ ระบบการแพทย์จะรองรับได้ก็อาจจะทำให้เกิดการเสียชีวิตเพิ่มขึ้นมาก็ได้นะครับแต่ยังไม่พบหลักฐานว่า อะไรที่ทำให้เกิดพยาธิสภาพที่ปอดมากขึ้นหรือว่าทำลายอวัยวะมากขึ้นอย่างที่เป็นข่าวหรือไม่นะครับและในอังกฤษเองก็ไม่ได้มีการพบการติดเชื้อหรือว่าเสียชีวิตเพิ่มขึ้นจากเดิมแต่อย่างใดนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าจะเป็น BA.2.1 BA.2.2 หรือว่า BA.2.3 เนี่ยมันก็แค่นิดเดียวแต่มันไม่มีผลอะไรในการหลักๆยังไงก็ต้องเป็น BA อยู่เสมอพูดง่ายคือติดง่ายแต่ว่าโอกาสที่จะมีความรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ยยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับอ่ะเอามาฝากกันครับในช่วงแรกของรายการคุณผู้ฟังครับ นี่เป็นช่วงเล่าข่าวนะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงเล่าเลียงครับวันนี้พูดคุยเรื่องของ จีนนะครับได้เตรียมเพิ่มกฎ เพื่อ ดูแลวงการไอทีและก็การเล่นเกมนะครับโดยจะกำหนดโหมดพิเศษสำหรับเยาวชนขึ้นโดยเฉพาะเลยทีเดียวนะครับในมุมมองของผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องเด็กแล้วเนี่ยถือเป็นความเหมาะสมหรือไม่อย่างไรพูดคุยกับรองศาสตราจารย์นายแพทย์ อดิศักดิ์ผลิตผลการพิมพ์ผู้อำนวยการสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวมหาวิทยาลัยมหิดลในช่วงเล่าเลียงนะครับส่วนคำถามวันนี้ครับ ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับขอเชิญชวนออมเงินกับสลากออมสินพิเศษ2ปีซึ่งเปิดรับฝากในราคาหน่วยละ100บาทนะครับเมื่อฝากครบ2ปีแล้วเนี่ยนะครับคำถามคือจะได้รับดอกเบี้ย ในอัตราร้อยละ 0.05 ต่อปีคำถามคือว่าเมื่อแปลงเป็นหน่วยสตางค์แล้วเนี่ยนะครับจะได้รับดอกเบี้ยเท่ากับหน่วยละเท่าไหร่นะครับหน่วยละจำนวนได้จำนวนเท่าไหร่ต่อหน่วยนะฮะส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ